ผมก็ไม่ได้ไปอะไรกับ Chanel มากหรอกจนกระทั่งเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วมั้ง มูลค่าหายไปแบบผมว่า 70% อะได้ เพราะว่ามันไม่ได้ popular มากไงขบถหัวรั้นนิดนึงอะประชดประชัน sarcastic นิดๆ Chanel เนี่ยเป็นแบรนด์ที่จริงๆแล้วผมว่าแพงฉ่ำ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง lufyyykoon อีกครั้งหนึงนะครับ เย้ <laughs> ปลุกอารมณ์กันนิดนึงปลุกอารมณ์กันนิดนึง ก็คือวันนี้อย่างที่เห็นในปกคลิปนะ คือ unbox Chanel นะครับ แบรนด์โปรด ก่อนจะมา unbox เล่านิดนึงคือ Chanel เขาเปลี่ยน Creative Director ใช่ไหมครับ หรือว่าเป็น Head of Designer แล้วก็ตอนนี้ก็ยังไม่มียังไม่ประกาศ ก็เพิ่งมีแบบแฟชั่นโชว์ของ Spring Summer 2025 ไปนะครับ รันเวย์อะไรแล้วก็ประกอบกับข่าวที่ confirm แล้วของ Celine ที่ว่าเอดี้สลิมานอ่ะออกจาก Celine ใช่ไหมแล้วก็มีดีไซเนอร์คนใหม่ที่เคยทำงานให้ Celine กลับเข้าไปแทน คือตอนนี้ก็มีข่าวลือหลายสำนักก็ตีความว่าเอ้ยจะมา Chanel หรือเปล่าอะไรเงี้ยเนี่ยก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่ง Chanel เนี่ยเป็นแบรนด์ที่จริงๆแล้วผมว่าถ้าเอดี้จะมาจริงๆอ่ะก็ได้นะ คือ Chanel เขามีความขบถหัวรั้นนิดนึงอ่ะประชดประชัน sarcastic นิดๆในขณะที่มีความแบบ luxury premium feminine ก็คิดว่าทำได้ แต่ถ้ามาจริงเนี่ยแฟนแฟน Chanel ที่เป็นคลาสสิกหลายคนน่ะก็ไม่รู้ว่าจะรับได้หรือเปล่า เพราะว่าเอ็ดดี้เขาค่อนข้างสร้างการเปลี่ยนแปลงเยอะ นั่นคือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ของ Chanel กับวงการ Luxury Fashion นะ ถ้าใครดูคลิปก่อนๆจะเห็นว่าผมมี Chanel 22 อยู่แล้ว ซึ่งผมเรียกมันว่าเป็นกระเป๋าย่ามที่แบบราคาแพงมากใช่ปะอันนั้นน่ะเป็น 22 ที่ได้มาตอนปี 2022 ก็คือปีที่ออกเลย เป็นไซส์ medium แล้วก็หนังสีดำโลโก้สีขาว เป็นใบที่ชอบมาก คือพอใช้จริงแล้วมันดี คือมันแบบมันใส่ได้กับหลายลุคมากๆ ไม่ว่าจะเป็นลุคแบบ professional หน่อยนึง ลุคแบบ street ลุคแบบสบายๆแต่ occasion ก็หลากหลาย ไปแบบเดินห้างก็ได้ ไปทำงานก็ได้ แต่ไปทำงานแบบถ้าไปพบปะประชุมแบบในออฟฟิศก็อาจจะไม่ได้ฟิตขนาดนั้น แต่ถ้าไปทำงานแบบสาย art หรือดีไซเนอร์หน่อยอันนี้ได้แน่ๆ แล้วก็ใส่ของได้เยอะด้วย แล้วก็ดูแลรักษาไม่ยากมาก คือทรงน้องอ่ะมันเป็นแบบเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะมันก็แต่ว่ามันเป็นหนังนะก็อาจจะต้องดูแลนิดนึง ทีเนี้ยผมก็ไม่ได้ไปอะไรกับ Chanel มากหรอก จนกระทั่งเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วมันก็ถ่าย Instagram ใช่ป่ะ แล้วก็เห็นรูปรูปหนึ่งคือ 22 สีดำหนังคาเวียร์โลโก้ก็เป็นโลโก้แบบใหม่ด้วย แล้วก็ไซส์ small ก็น่าสนใจนะ คือผมมันรู้สึกว่าไซส์ medium ที่ใช้อ่ะ มันโอเคเลย แต่ว่าบางมุมหรือว่าการแต่งตัวในบาง look อ่ะมันอาจจะดูใหญ่ไปหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองละว่าแบบไซส์ small ว่ะ หนังคาเวียร์ว่ะ ผมก็เลย capture รูปใน Instagram อ่ะแล้วก็ส่งให้ SA ใช่ป่ะครับ เอ้ยว่าแบบมีที่ร้านไหมอะไรเงี้ยเขาก็ยังไม่ได้ตอบว่ามีไม่มีเขาก็บอกว่า
เออเนี่ยคุณคะ วันศุกร์เนี้ย ทางชาแนลจะมีงานแบบ cocktail party แบบเรียนเชิญมาได้ไหม
ผมก็ตอบไปว่าติดอะไม่สะดวกคือผมมันมีประชุมเช้าเย็นเย็นจริงๆวันศุกร์นั้นน่ะแล้วเขาก็ส่งมาว่า
คุณคะกระเป๋าที่คุณอยากได้ มาแล้วค่ะ
อ่ะเท่านั้นแหละทุกอย่างเปลี่ยนหมดเลยไปก็ได้แล้วก็พยายามจะชวนเพื่อนๆไปใช่ไหมครับแต่ก็ทุกคนเขาก็ติดหมดเพราะว่ามันแบบมันกระชั้นแล้วอะงานเนี่ยเป็นงานค็อกเทลก็จะมีแบบดีเจมาเปิดแผ่นแล้วก็มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ non แอลกอฮอล์คานาเป้แล้วก็มีแบบพนักงานของ Chanel จากแบบ Head Office อะก็มาดูแลแบบมาให้คำแนะนำมา styling มาดูแลลูกค้าแหละซึ่งต้องบอกว่าประทับใจมากคืองานของ Chanel ดีมากสมฐานะของความเป็น Chanel คือไม่ได้หรูหราจนเรารู้สึกเกรงอ่ะนึกออกปะแล้วก็ได้ลองอะไรใหม่ๆซึ่งถ้าเป็นช่วงปกติเราอาจจะไม่ได้กล้าลองขนาดนี้ใช่ไหมอันนี้เราก็แบบเขาก็แบบเอาลองชุดนี้อยากให้ลองนะคะแบบมันสนุกมันดีอะไรเงี้ยเราก็ได้ลองแล้วก็มีบูธถ่ายรูปซึ่งคือแบบดีไปงาน Chanel เราก็เลยพยายามจะแบบแต่งตัวให้มันเป็น Chanel นิดนึงนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูก็ได้นะครับผมก็ใส่แจ็คเก็ต Chanel เป็นคล้ายๆ Little Black Dress ครับเป็นแบบเป็นคอกลมแล้วก็เป็นไม่ใช่ผ้าทวีตนะเป็นสี่กระเป๋าแล้วก็เป็นแบบถึงเอวสีดำตอนแรกอะคิดเอาไว้ว่าจะใส่สร้อยดีไหมสร้อย double C หรือว่าสร้อยที่เป็นมุกอะไรเงี้ย Chanel เพราะมันเป็น signature ของ Chanel ใช่ป่ะครับรู้สึกว่าเฮ้ยไม่เอาดีกว่าเราอยากได้ความ masculine ความแบบดิบๆหน่อยอะก็เลยไม่ใส่สร้อยไปแนวนั้นแหละซึ่งพอไปถึงปุ๊บอะ SA เขาก็จะมาแบบต้อนรับพาเราเข้าไปชวนเราคุยพาเราไปแบบดู station นู้น station นี้พาไปถ่ายรูปคือไม่ได้แบบเดินเข้ามาแบบมาขายของเนี่ยวะเหมือนแบบพาเราไป enjoy moment แต่ละมุมของร้านจากที่ Embassy นะครับก็แบบมีดีเจมีน้ำมีเครื่องดื่มมาให้มีอาหารมาให้อะไรเงี้ยชวนคุยกับเราเราก็สนุกแบบ อะไรกันซึ่งท้ายสุดอะผมไม่ได้แค่กระเป๋าได้อย่างอื่นมาด้วย เล่าเกร็ดนิดนึงมีใครสังเกตแบบว่า Chanel อ่ะเวลาเขาผูกโบอ่ะเขาจะต้องผูกให้มันแบบมี Chanel อ่ะ4อันนะเว้ย1 2 3 4หรือถ้าใครไม่เชื่ออันนี้อีกอันหนึ่งอันเนี้ยเห็นปะเนี่ยก็มีใช่ครับ1 2 3 4ใบใหญ่อันเนี้ยก็เหมือนกันเห็นปะโอเคอ่ะมาดูกันเขาก็จะให้ของกระจุกกระจิกมาด้วยในงานนะครับยังไม่ได้แกะนะไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร ได้หนังสือเอาไว้แบบแต่งบ้านอะไรอย่างเงี้ยมาด้วยเป็นรูกอมบองนะครับ ก็คือเป็น flagship store first store ที่ปารีสเนาะแค่แซงโตโนเร่เนาะโอเค มาแกะกันเลยจ้าทำไงเอ่ย <laughs> พยายามจะ ASMR หนึ่งแกะกันเลยจ้า แกะไงอ่ะ ดึง เป็นแบบนี้ เราก็แกะ นี่ครับน้อง แล้วก็เขาก็จะห่อแบบนี้ให้อีกหนึ่งกลุ่ม ก็จะเป็นแบบนี้ อุ้ยหอม นี่มาแล้วนี่นะครับ เป็นหนังคาเวียร์แล้วก็เป็นโลโก้ใหม่ ก็มาสรุปนะ การเปลี่ยนแปลงมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งก็คือโลโก้เปลี่ยนมาก เห็นปะเนี่ยโลโก้แบบเปลี่ยนไป อันที่สองคือเป็นหนังคาเวียร์ นอกนั้นก็คือ เหมือนเดิม ก็คือข้างในอ่ะเขาก็จะเป็นแบบเดิม มีกระเป๋าลูกที่มีสายเนี่ยแล้วสามารถถอดได้ กระเป๋าลูกเนี่ยก็เป็นคาเวียร์นะจ๊ะ ก็จะเงาเงากว่า แล้วก็ให้สัมผัสแบบ grainy กว่า แล้วก็ข้างในก็ จะมี ซิปหนึ่งอัน แล้วก็มีช่องนิดหน่อย มีแม่เหล็กในการปิดอย่างเงี้ย ส่วนสายอันนี้ก็ เหมือนเดิม สายก็คือเป็นสายเอกลักษณ์ของ Chanel นะครับ เหมือนคลาสสิกอะที่เป็นโซ่กับหนังมาคล้องกัน อันนี้มันสีทองใช่ไหมโซ่ก็เลยเป็นโซ่ทอง แล้วก็เป็น โลโก้นี้เหมือนเดิม ก็เวลาใช้ก็คือ ใส่ของรูด อันนี้ให้มันเหี่ยวๆหน่อย แล้วก็จะอย่างนี้ก็ได้ จะถือก็ได้ การแต่งตัวก็อย่างที่ผมบอก คือแบบจะแต่งใส่เสื้อเชิ้ตแบบพลิ้วๆหน่อยตัวใหญ่ๆหน่อย กางเกงแบบสแล็กสีดำจะเป็นบูทก็ได้ จะแต่งตัวแบบ street หน่อย สีสดๆหน่อยวัยรุ่นหน่อย จะแต่งตัวแบบเกาหลีเกาหลีคุมโทนมินิมอล อันนั้นยิ่งได้ใหญ่เลย ทีนี้ผมได้ราคาเท่าไหร่ มาดูกัน <laughs> ได้มาในราคา 229,000 บาท แพงฉ่ำ คือถ้าเป็น 22 ไซส์ medium อ่ะที่ผมได้มาตอนนั้นตอนออกใหม่ตอนปี 22อ่ะ2 ปีมาแล้วอ่ะ ได้มาในราคา 180,000 กว่า คือมันก็ขึ้นมาทุกๆปีนะ เข้าใจว่าถ้าเป็นแบบรุ่นใกล้เคียงกันอ่ะ แต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่เป็นหนังคาเวียร์น้องก็จะแพงหน่อย คือใจผมอะชอบ fine jewelry ของ Chanel อยู่แล้ว Coco Crush ต่างหูว่าอยากได้มานานมากแล้ว ผมเคยมีที่เป็น ear cuff อะถ้าใครยังไม่ได้ดูอะไปดู มันจะมี ear cuff ที่ใส่แบบใส่เกี่ยวหูอะเอาไว้อะผมอะเป็นคนชอบใส่ต่างหูที่มันเป็นห่วง เพราะว่ารู้สึกว่าใส่แล้วมันแบบมันดูกวนตีน มันดูเท่ขึ้นไปอีก จริงๆแล้วอย่าง Cartier Juste un Clou อย่างเงี้ยชอบมาก แต่ว่ามันอาจจะหนักไปเพราะว่าวงมันใหญ่ ก็เลยแบบพยายามจะหาต่างหูห่วงที่เป็นทองอันใหม่ที่มันแบบโอเคขึ้น แล้วเราก็คิดอยู่แล้วว่าเออ ไปงานเนี้ยเราจะไปลองดูซะหน่อยว่าแบบเป็นยังไงอะไรเงี้ย พอลองนะ โอ้โห น้องเรียกร้องอ่ะน้องแบบกวักอ่ะเฮ้ยตอนใส่แล้วมันแบบมันได้มาก คือนางไม่ได้มีความห่วงใหญ่ที่มันใหญ่แบบแล้วมันหล่นลงมาเกินไปอ่ะมันแบบค่อนข้างรับกับติ่งหูพอดีความหนาเหมือนจะมีประเด็นว่ามันอาจจะดูหนาเกินไปแต่พอใส่จริงก็โอเค ลายอ่ะเขาเป็นลาย quilt หรือว่าลายตาราง pattern ที่เป็น signature ของ Chanel Coco Crush อะครับแล้วก็น้องก็มีลูกเล่นโดยการแบบไม่ได้ใส่เป็นต่างหูได้ใส่เป็นแบบ ear cuff ได้ด้วยคือเหมือนกับถ้าเราถอดก้านออกอะก็เลยแบบเออชอบแต่ราคานั้นประมาณ150,000ผมก็แบบโอ้ยทำไงดีตอนนั้นไม่ซื้อตอนนี้มาลองแล้วมันแบบเข้ามากเอาไงดีวะเอเซ่เขาก็แบบเขาก็ไม่ได้เชียร์แต่เขาก็บอกว่าเออแบบมันก็เข้ากับผมจริงๆแล้วก็มันมีคู่เดียวจริงๆนะตอนนี้ที่เป็น beige gold คือ Chanel อะถ้าเป็น fine jewelry เขาจะมี yellow gold ใช่ไหมครับแล้วก็ beige gold เขาไม่มี rose gold หรือว่า pink gold เขาไม่มีนะเราจะซื้อ Chanel Fine Jewelry เราก็ต้องซื้อ beige gold ถูกป่ะแล้วตัวผมเองอะเป็น personal color คือ autumn autumn เนี่ยใส่อะไรมันจะต้องมีความแบบเหลือบน้ำตาลเหลือบทองเทาๆนิดๆก็เลยแบบโอ๊ยหาเหตุผลอีกแล้วทุกอย่างแบบโอ๊ยเหมาะสุดท้ายก็เลยแบบเอาก็ได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวมา unbox ให้ดู ชิ้นที่2เห็นป่ะมี Chanel 4มุมใส่ใจรายละเอียดนะแล้วก็มีดอกคาเมเลียตรงกลางแกะนะครับแกะไงอ๋อต้องดึงด้านหนึ่งโอเคก็จะเป็นกล่องสีดำแบบนี้เขียนว่า Chanel แบบสีเดียวกันเป็น emboss แล้วเปิดมาก็จะ เป็นกล่องสีขาวกล่องสีขาวนี่ไม่ได้มีเขียนอะไรเป็นอย่างนี้ มาดูกันคือ ต่างหูที่เป็น fine jewelry อ่ะถ้าเป็นส่วนใหญ่อ่ะระบบการล็อกอ่ะมันจะเป็นผมก็เรียกไม่ถูกนะมันมีชื่ออ่ะที่มันเป็นแบบเป็นแป้นแล้วก็กดบีบข้างๆใช่ไหมครับเราก็ต้องแบบดึงออกมาถูกไหมเวลาเราใส่แล้วคือบีบแล้วเราก็ใส่เข้าไปเราก็ปล่อยมันก็จะล็อกแต่ถ้าเป็นต่างหูรุ่นแพงอ่ะมันจะเป็นแบบนี้เห็นเปล่าอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะมันจะเป็นระบบแป้นแบบใหม่อ่ะที่มันเป็นแบบเป็นห่วงเป็นที่เกี่ยวเป็นตัวล็อกแบบยกขึ้นยกลงอ่ะอย่างเช่นอย่างนี้เห็นไหมครับก็จะมีก้านแล้วก็จะมีแป้นเวลารีวิวถ่ายคลิป fine jewelry ก็จะมีความยากลำบากนิดนึงส่วนสีขาวๆอันนี้เป็นซิลิโคนคือเขาให้มาด้วยจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้มันเราสามารถถอดได้บางทีอ่ะลูกค้าบางคนเขาใส่แบบนี้แล้วเขารู้สึกว่ามันแข็งแล้วมันรัดเกินซิลิโคนอ่ะมันก็จะช่วยให้มันนิ่มขึ้นมันก็จะใส่สบายขึ้นแล้วก็ในกล่องมีอะไร เหมือนแบบ label รับรองพวกนี้ครับใช่มี serial number มีใบ cer ว่าซื้อที่ไหนวันที่เท่าไหร่แล้วก็ด้านบนของฝาเขาจะมีซองหนังมาให้ด้วยอันนี้ดีมากคิดมาแล้วเพราะว่าบางทีเราแบบเดินทางหรือว่าเราอยากจะไปไหนเงี้ยแล้วเรายังไม่ได้ใส่อะแล้วเราพกไปอะมันกลัวหายเราต้องมีซองใช่ป่ะแล้วซองคือเป็นซองสีดำมีซิปคือมีซิปอะดีมากเพราะบางทีมันแบบมันจะได้กันน้องไม่ให้มันหกไปอ้อต่างหูราคาเท่าไหร่ใช่ป่ะต่างหูราคา 161,000 แพง ในงานเขาก็จะมีแบบบูธถ่ายรูปด้วย ผมก็ไปถ่ายรูปมา เขาก็จะมีรูปมาให้ จริงๆผมถ่ายมากกว่านี้อีกนะ แต่ว่าเขาก็ปริ้นมาให้สองอันซึ่งก็เยอะมากแล้วอะแล้วก็มีลิงก์ให้เราไปดาวน์โหลดได้ ก็จะได้แบบเป็น soft file แบบรูปทั้งหมดอะไรเงี้ย ดีเลย แล้วก็มันเป็นงานอีเวนต์น่ะเขาก็จะแบบมี gift มีอะไร ซึ่งอันนี้เขาก็ให้เป็นของขวัญด้วย ซึ่งเป็นเครื่องสำอางชาแนลแหละ ได้อะไรอ่ะ เป็น blush duo Sweet Effect แล้วก็อันนี้คือลิปใช่ไหม Love Allure Ultra Wear Shine Liquid Lip Color ได้สองอันนี้เป็นของแถม ไม่เคยใช้อะไม่รู้เหมือนกัน ราคาปกติ อันนี้คือตัวขายเลยไม่ได้แบบว่าเป็นไม่ใช่เป็นแบบสินค้าตัวอย่างเนาะ 2,150 บาท และอันนี้ 1,750 สองอย่างนี้ก็น่าจะประมาณเกือบ 4,000 อ่ะหน้าของแถวนี้มานะครับ ประมาณนี้นะครับ คลิป Unbox Chanel รุ่น 22 ในปี 2024 มาอัปเดตว่ามันแบบมีอะไรเปลี่ยนไปที่แน่ๆก็คือมีหนังคาเวียร์ที่ทุกคนรอคอยมาแล้ว โลโก้ใหม่ราคาแพงขึ้นนะครับ แล้วก็ Fine Jewelry คือ Coco Crush สวยไม่ตะโกน แพง แพงหมายถึงว่าดูแพงแล้วก็ราคาแพงจริง ก่อนจากกันเล่าให้ฟังนิดนึง คือผมอะพอจะมีประสบการณ์แบบใน Fine Jewelry อะระดับหนึ่งใช่ป่ะ แล้วบางทีอะเราแบบอยากได้รุ่นใหม่เราก็แบบปล่อยรุ่นเก่าอะไรเงี้ย แล้วเราก็จะมีร้านที่เราแบบไปปล่อยบ้าง ได้ความรู้มาว่าแบรนด์ Fine Jewelry ที่แบบซื้อง่ายขายคล่องที่สุดอะในเมืองไทยนะ ก็คือ Cartier เปรียบเสมือนเหมือนเบนซ์ป่ะ อ่ะ feel นั้นรองลงมาเนี่ยก็จะมีVan Cleef Bulgari เนี่ยทรงๆ กลางๆ ส่วนแบรนด์ที่เป็นแบบแฟชั่น luxury ที่หันมาทำ Fine Jewelry อย่างเช่น LV Fine Jewelry อ่ะ Celine Saint Laurent Dior พวกเนี้ยยากมาก มูลค่าหายไปแบบผมว่า 70%อะได้ เพราะว่ามันไม่ได้popular มากไง พอยที่จะบอกคือ Chanel เนี่ยไม่ได้เป็นแบบนั้นนะ ผมว่ามีความร้านอ่ะเขารับซื้อ Chanel Fine Jewelry อ่ะระดับหนึ่งนะ คือเขาให้ Chanel มีความแบบหย่อนลงมากว่าพวก Van Cleef Bulgari หรือ Tiffany อ่ะระดับหนึ่งได้ คือจะบอกว่าถ้าอยากจะซื้อ Fine Jewelry ในแบรนด์พวก Luxury พวกเนี้ยก็ต้องยอมรับข้อนี้ให้ได้นะ เป็นทิปเล็กๆนะครับเผื่อแบบท่านไหนแบบอยากจะมี Fine Jewelry สักชิ้นก็ลองดู ถ้ามีโอกาสจะมา styling 22 รุ่นใหม่หนังคาเวียร์ให้ดูพร้อมกับ Fine Jewelry Coco Crush วันนี้ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง lufyyykoon นะครับ แล้วก็ถ้ามีชุด Super Thanks ได้จะดีมาก ไปแล้วจ้ะ เจอกันว่าคลิปหน้าจะเป็นอะไร บ๊ายบาย